วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี้คือเมนูอะไรครั้งแรกไงชีวิตอุ๋งอิ๋งเขากินกันแบบนี้ เราจะมาดูกันว่าพี่น้อง FC ทั้งหลายพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกกล่าวว่า น่ารักมากเลยลูกอีหลาให้พ่อเอกกินก่อนบอกหลาเป็นผู้หญิง ที่เสียสละเป็นตาฮักคักแน่ คอมเมนต์ที่สองกล่าวว่า ลูกสาวน่ารักช่างสังเกตไม่รู้ถามเข้าได้ทุกสถานการณ์ทุกคน คุณสมบัติของคนน้ำบ่อเต็มแก้ว พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บอกแปลกดอกนางคือดังคนคือฮักนาง คอมเมนต์ที่สามกล่าวว่า น่ารักตาฮักตาเอ็นดูแท้ลูกสาวซุปตาน้อยอุ๋งอิ๋งแซบๆนะลูกสาว คอมเมนต์ที่สี่กล่าวว่า คนอีสานเราต้องอินเตอร์จ้าปลาแดกกลับมาบ้าน เราก็แซบคือเก่าจ้า คอมเมนต์ที่ห้ากล่าวว่า ธรรมดาของญี่ปุ่นเขาเนาะอาหารเขาผมเห็นแล้ว คงกลืนคอยาวละแต่ละจานไม่ใช่ถูกๆเด้ คอมเมนต์ที่หกกล่าวว่า แซบบีลากินเยอะๆนะครับแซบคือปลาแดกบ้านเฮาบอก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ฮักอีหลาดีใจนำอีหลาวาสนาหลายมีคนรักทั่วโลกเป็นล้านคนให้บอสโจห่วงนางเอาไว้แล้วจะค้ำคูณ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ดีใจนำอีหลาอุ๋งอิ๋งที่ได้มาทัวร์คอนเสิร์ตประเทศญี่ปุ่น และดีใจกับนางเอกอ้อมแอมคนสวยด้วย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า กินคนละเช็คค่ะช่างเอากินโชบะเซนโชบะเย็นมีน้ำแข็งข้างล่างเซนอยู่บน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แชบคือปลาแดกบ้านเฮาบ่เลยลูกแม่อยู่ที่นี่มา 20 ปีบ่มีอะไรแซบเท่าอาหารไทยบ้านเราค่ะน่ารักมากลูกสาว ดังๆปังๆรวยๆนะคะไทยสหรัฐอเมริกา คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สวัสดีครับทีมงานทุกๆคนครับทานให้อร่อยเที่ยว ให้สนุกนะครับเป็นกำลังใจ ให้เสมอนะครับ FC อ่างทองนะครับสู้ๆครับทุกคน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า รูปครอบครัวพ่อโจแม่นุชลำเพลินอีลาถ่ายลงแน่เด้อจ้าพ่อเอกนำแน่ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แชบอร่อยหลายอาหารญี่ปุ่นลูกสาววงอารันน้องสาวลำเพลินน้องลำแพนลูกบอสโจแม่นุช พ่อเอกแม่หน่อยพ่อนนท์แม่บีพ่อการชัยยายแหลมแล่นมูล เข็มนางเอกออมแอนนิกกี้เจพึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เดินทางกันปลอดภัยกันนะครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ลูกสาวถามว่าแซบคือปลาแดกบ้านเฮาบอกพนะเป็นตาฮักคัก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า มาอยู่ญี่ปุ่นใหม่มาขายของคนยี่ไม่กินเครื่องในวัวเขาให้เราหมดตอนนี้เครื่องในวันตั้งแต่คนไทยมาเยอะมีราคาค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อีลาเด็กน้อยยังไม่โตในเวลาอยู่กับผู้ใหญ่แบบนี้ถามทุกอย่างนี่คือนิสัยเด็กน้อยอยากรู้อยากเห็น คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า น้องไปไหนก็ไม่เหงามีพ่อทั้งสี่คนดูแลมีพี่มีแม่พึ่งแม่นุชแม่พีทดูอยู่น้องไม่เหงาเลยจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เอ็นดูอีหลาไส้ไม่ตะเกียบกินข้าวมาญี่ปุ่นต้องกินเป็นสาวญี่ปุ่นจ้าลูกสาว คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ได้ยังกินกันเนาะจ้าแซบแซบเด้อหลาอดเอาเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านเฮาอกลูก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เบิงสีหน้าแต่ละคนคือเป็นแนวนั้นเนาะสู้ส้มตำบ้านเฮาได้บ่เนาะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สวัสดีนะคะทุกคนเที่ยวให้สนุกทานอาหารให้อร่อยนะคะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ซอนุชเก่งมากๆค่ะแข็งแรงสุดๆท้องเดินทางไกลๆไหว คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แซบแซบแซบรวยๆปลอดภัยไปกับหลานน้อยพ่อโจแม่นุชและทุกท่านครับผม คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ยกถ้วยข้าวมาอยู่ใกล้ปากจะของสิกินง่ายกว่ากันเพราะเฮากินกับตะเกียบ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แม่นุชท้องลูกชายดูสวยจังทานเยอะๆนะคะคุณแม่ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า น่ารักซุปตาน้อยสิเป็นผู้หญิงที่เสียสละ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อุ๋งอิ๋งอ๋อมแอมเป็นพี่น้องที่รักมากครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า มาเล่นร้านแถวแถวบ้านเลยอยากไปดูจังเลย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ติดตามทุกคลิปเด้อรักทุกคนในสาวน้อย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ของแม่พิสกินเขาเรียกนิฮองโซอร่อยมากจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เวลากินราดหน้าเขาให้ใช้ช้อนจ้า อุ๋งอิ๋ง555 คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ไม่อร่อยอาหารเขาจืดแต่ของกินเล่นอร่อยค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เรียนรู้หล่าน้อยหัดกินไว้ซิมหลายในอย่างจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คราวหน้าพกช้อนเด้อลูกไปเจเปนแดนปลาดิบ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ทุกคนกินอาหารญี่ปุ่นกลั่นบ้านน้ำหนักจะลดทันที คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ลูกสาวขนาดกินเด้นี่ยังน่ารักเลย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เม้นสุดท้ายก่อได้ครับมีป่องให้เม้นอยู่ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ดูแล้วก็ยิ้มไปแฟนผมบอกผมบ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า นางน่ารักห่วงใยพ่อเอกตลอดเวลา คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า 555 แชบคือปลาแดกบ้านเฮาบลา ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ